คุณครับคุณครับ คุณครับ
มีอะไรหรือเปล่า
นี่ใช่กระเป๋าพวกคุณหรือเปล่าครับ
นี่มันกระเป๋าฉันนี่ นายเอาไปได้ยังไง
พอดีผมเห็นกระเป๋านี้วางอยู่หน้ารถนะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นพวกคุณยืนอยู่ตรงนั้นผมก็เลยคิดว่าเป็นของพวกคุณนะครับ
เงินฉันหายไปไหน ในนี้มีเงินอยู่30,000คุณฟ้า ค้นตัวนายคนนี้สิ
ได้ครับท่านประธาน
ผมไม่ได้เอาไปนะครับ
ฉันไม่เชื่อ นายถอดเสื้อออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ครับผมไม่สบายอยู่นะครับ ขอเสื้อไว้ให้ผมเถอะนะครับผมขอละครับ
ไม่ได้ ถอดออกมา
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับ
นายเงินฉันไว้ตรงไหน เอาออกมาคืนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมเปล่านะครับคุณผู้หญิง ผมแค่หวังดีเห็นกระเป๋ามันวางอยู่ผมก็เลยรีบเก็บมาคืนยังไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำ
โกหก ถ้านายไม่พูดความจริง ฉันจะแจ้งตำรวจ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับ ผมมีครอบครัวต้องเลี้ยงมีพ่อแม่ต้องดูแล อย่าแจ้งเลยนะครับ
ท่านประธานครับ ในเสื้อไม่มีอะไรเลยครับ นายคนนี้คงไม่ได้เอาเงินไปจริงๆ
ขอบคุณครับ คุณครับคุณครับ นี่ใช่เงินคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นเงินจำนวน30,000ให้คุณเอาไปรักษาแม่ของคุณนะคะ
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่หรอกค่ะ
แม่ครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้ไม่มีวันหยุดเลยครับแม่ ผมขอโทษนะครับที่ไม่ค่อยได้กลับไปดูแล ส่วนเรื่อง ค่ารักษาพยาบาลอีก 30,000 ไว้เงินเดือนผมออกผมจะรีบโอนไปให้นะครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทานข้าวเยอะๆนะครับแม่ รักแม่นะครับ
คุณเป็นพนักงานในบริษัทของฉัน คุณทำงานเป็นอย่างดี ไม่เคยลา ไม่เคยทำงานบกพร่องเลยแม้แต่น้อย คุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากพอ ที่จะไม่ขอร้องใคร ถ้าฉันเอาเงินให้คุณตรงๆ คุณก็คงไม่รับ ฉันเลยต้องทำแบบนี้ คุณอย่าโกรธฉันเลยนะคะ เงินนี้คุณเก็บไว้เถอะนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
และอีกอย่าง ฉันอนุญาตให้คุณลาพักร้อน1 อาทิตย์ กลับไปดูแลแม่ของคุณ ขอให้แม่คุณหายไวๆ คุณเองก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าหักโหมมาก บริษัทเรายังต้องการพนักงานดีๆแบบคุณอยู่
ขอบคุณมากๆนะครับ